สวัสดีค่ะ ชาววันเสาร์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดพลังงานของคุณกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนนี้ ขอเช็คพลังงานหลักพลังงานตัวตนของชาววันเสาร์ก่อนนะคะ เป็นเช่นไรบ้างห้าดาบ อ๋อ มีการถอดใจนะคะ มีความรู้สึกลังเลใจไม่แน่ใจเกิดขึ้น โอ้ ขึ้นไพ่ The Tower เดท เพิ่งจบกันไป วันเสาร์ โอเค ถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ย นกมองว่าคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปนะ ความสัมพันธ์ที่คุณก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้หรือเปล่า คุณอาจจะลังเลใจมาก่อนหน้านี้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีการตัดจบกันไปนะคะ ทั้งๆที่ก็แอบเสียดายความสัมพันธ์ได้ด้วยนะ อ่า มองว่าอย่างนั้นนะคะ อืม ชาววันเสาร์ เดี๋ยวขอขยายไพ่นะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะ อืม สามถ้วย ก็ไม่แน่นะคะ บางท่านบางคนเนี่ยเป็นคนเก่าๆของกันและกันมีการจบกันไปอาจจะได้หวนคืนกลับมาคุยกันอีกก็ได้นะคะ เนาะ อ่า พลังงานของคุณเนี่ย คุณถอดใจในความสัมพันธ์ คุณมีการเลิกรานะคะ อืม ขึ้นไพ่สามถ้วยขอดูความรักของคุณก่อนเนาะ พลังงานคือคุณไม่สู้ต่อนะ The Hermit ชาวราศีกันลัคนากัน ความรักรูปแบบใหม่ The Magician อาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ ขึ้นไพ่ Devil โอเค มาดูกัน ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ รู้สึกไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึกสับสนไม่สบายใจนะคะ คุณอาจจะคิดไตร่ตรองมานานแล้วสักระยะหนึ่งเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูคาดเดาอนาคตไม่ได้นะคะ หรือบางท่านบางคนเนี่ย เขาอาจจะไปไปกลับกลับมามาหายหายแล้ว อืม ไม่มีความชัดเจนกับคุณนะคะ อันเนี้ยด้วยก็เลยทำให้คุณอะตัดจบไปก็ได้นะคะ สำหรับชาววันเสาร์เนาะ ขอดูว่าความรักของคุณเนี่ย คนใหม่ๆจะมีเข้ามาบ้างไหมนะคะ อ่ะมีโอกาสเข้ามานะคะเนี่ยเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะผ่านงานได้ด้วย โอ้ Strength คนที่มีความแตกต่างกันค่ะ เด็กถือเหรียญ บางคนอาจจะเริ่มต้นคุยกันแล้วนะคะสำหรับชาววันเสาร์ ความรัก ถ้าคุณได้คุยกันอยู่แล้วนะคะนกรู้สึกว่าคนคนนี้เขา เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆนะคะชาววันเสาร์เนาะต่อให้คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกัน เขาอาจจะมองว่าคุณมีความเป็นแม่มีความอบอุ่นมีความเป็นคนใจดีอย่างนี้ก็ได้ แต่กันแตกต่างกันด้วยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมประเพณีก็ได้นะคะหรือ นั่นแหละวัยที่แตกต่างกันก็ได้ นกว่าเขา เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะแล้วก็ในกรณีของคนเก่าถ้าเขาเป็นคนเก่าของคุณแล้วก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยมีความเป็นไปได้นะว่า เขาลืมคุณไม่ได้ เขาไม่สามารถที่จะ มีใครเข้ามาแทนที่คุณได้เลยนะคะสำหรับชาววันเสาร์ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อย ชาววันเสาร์เป็นคนที่เก่งนะคะแล้วก็มีความยืดหยุ่นในตัวเอง เป็นคนที่ มีไม้แข็งไม้อ่อน เป็นคนเก่งนะคะแล้วก็ มีความสามารถ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์คนที่คุณจะเจอเนี่ย ถ้าเป็นคนเก่าคืออยากได้รับโอกาสดีๆจากคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้จริงๆนะคะคนคนนี้ คุณยังเป็นหนึ่งเดียวของเขาเนาะ ขึ้นไพ่เดอะสตาร์เก้าดาบ เขายังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้เขาจะติดต่อคุณมานะคะสำหรับคนที่เป็นคนเก่าแต่ว่าถ้าเกิด คุณไม่มีใครเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณเพิ่งเริ่มต้นคุยกันหรือว่า ถ้าคุณไม่มีคนเก่านะคะขออภัยค่ะถ้าคุณไม่มีคนเก่าแล้วก็คุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วหรือว่าคนที่คุณจะเจอในอนาคตก็ตามนะคะ นกว่าคนคนนี้ เขามองว่าคุณคือคนที่ใช่เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะคนคนนี้ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะสังคมผ่านโลกออนไลน์อย่างเงี้ยได้ เขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณอะ ประมาณนั้นเลยไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะใต้สำรับ บอกว่าอยากที่จะแบบ คือเขาอะอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ อยากได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตของเขา อยากดูแล อยากอยู่เคียงข้างนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณ นั่นก็คือเขาจริงจังกับคุณนะ ทิศทางความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นในความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ควีนถือคทานะคะ เอาไว้คู่กันนี่เลยนะ ไพ่ของความแบบเหมาะสม ผู้สร้างคู่สมนะคะ ระหว่างคุณและเขา โอ้ ขึ้นไพ่ The Star ค่ะ เอ่อ The World ค่ะ โทษทีนะ The World นะคะ เขาหรือคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษาก็ได้นะ เป็นคนไกลได้ด้วย รักที่สมหวังแล้วก็ชัดเจนนะคะ กำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณ ขึ้นไพ่สิบดาบ สี่เหรียญ The Lover มีความเป็นไปได้สูงนะ ที่คุณอาจจะเป็นคู่ในลักษณะของ Twin Flame นะคะ บางคนอาจจะต้องจากกันไป ต้องเลิกกันไป เพื่อที่จะไปเติบโตแล้วก็กลับมาเจอกันในช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะ ถ้าเป็นคนเก่าๆนะคะ คุณอาจจะ คุณมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจกันนั่นเองค่ะ ได้มาเป็นรักแท้ของกันและกันเนาะหากคุณไม่มีคนเก่านะคะ นกบอกเลยว่าโชคชะตากำลังทำงานให้กับความรักของคุณ คุณอาจจะต้องเจ็บ ต้องเสียใจผิดหวังจบกับความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ไปก่อน เพื่อที่คุณจะได้มาเจอกับความรักที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ความรักที่ชัดเจน รักแท้ของคุณกำลังเดินทางมาแล้วนะ Temperance นะคะ คือเหมือนกับดวงชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เพราะอยากให้คุณได้เจอในสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ รักที่ใช่สำหรับคุณนั่นเอง หากคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ใช่ แล้วก็เป็นพิษกับคุณอยู่เนี่ย คุณอาจจะต้องแบบปล่อยนะคะ ปล่อยหมายถึงปลดปล่อยความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ไป เพื่อที่คุณจะได้เปิดรับความรักดีๆ เนื้อคู่ของคุณเข้ามาสู่ชีวิตคุณนั่นเองนะขอดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาววันเสาร์บ้างคะ คำแนะนำ มีไหม เจ็ดเหรียญ ห้าถ้วย เนี่ยไพ่ของคนวันเสาร์นะ เซนส์ดี เซนส์แรงนะคะ เซนส์ของคุณแม่นยำอยู่แล้ว ขอให้คุณฟังเสียงของหัวใจของคุณให้มากนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่าเราเคยรัก เคยคาดหวังแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยในบางครั้งนะคะ อย่าใช้แต่อารมณ์ความรู้สึก เราต้องใช้เหตุใช้ผลมากกว่าความรู้สึกนะคะ ไพ่บอกอย่างเงี้ย นกว่าชาววันเสาร์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ไม่ไม่ดีต่อใจอะไม่นานหรอก นะ ก็คือจะถูกผลักออก คนไม่ดีจะถูกผลักจากคุณไป คุณจะ ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่มันยากลำบากหรือว่าคลุมเครือรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนานนะคะ อืม คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเซนส์ของคุณค่อนข้างดีแล้วก็แม่นยำ The Emperor เนาะ คุณน่ะมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่เขาปกป้องดูแลคุณอยู่แล้วนะคะ เป็นความรักที่ คุณได้เป็นตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ถ้าคุณเจอความรักแบบนี้ คุณจะไม่ต้องประดิษฐ์อะไรทั้งนั้นนะคะ คุณได้เป็นตัวเอง คุณจะมีความสุข คุณจะเจอกับความรัก เอ่อ คนที่เขารักและพร้อมที่จะปกป้องดูแลคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ นกว่าคนวันเสาร์จริงๆแล้วคุณเป็นคนแข็งแกร่งนะ แต่ว่า คือคุณก็ต้องการคนที่แบบ ดูแลปกป้องอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ อ่า ก็จะมีอารมณ์แบบนั้นอยู่ นกว่าต่อให้คุณจะแสดงออกว่าคุณเข้มแข็งมากแค่ไหน คุณก็อยากมีคนที่คอยดูแลคุณเหมือนกันนะ ตัวคุณเองนะคะ มีโอกาสได้เจอคู่ที่ดีนะคะ ที่เขาอาจจะเป็นคนที่ <coughs> มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีนะคะ มีบารมีนะ มีความเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ควีนเหรียญขึ้นมาอีกแล้ว มีไพ่คู่ขึ้นมาถึงสองสำรับ สามสำรับเลย คุณจะเจอกับคู่สร้างคู่สมค่ะ ไพ่บอกอย่างนี้ เดี๋ยวนกก็ออกมานะ อันนี้คือ The Emperor กับ The Empress นะคะ <coughs> เสียงไม่ค่อยดีนะทุกคนขออภัยนะคะ อันนี้ก็ไพ่คู่ทุกคนดูสิ ไพ่คู่ขึ้นมาเต็มหมดเลยนะ คุณจะได้เจอกับคู่สร้างคู่สมของคุณแล้วแหละนะ แล้ว แล้วคนคนนี้เขาจะรักจะดูแลคุณอย่างดีเลยนะ หรือว่าตัวคุณเนี่ย กับเขาเวลาอยู่ด้วยกันนะ ก็จะช่วยกันสร้าง จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตอะค่ะ ประมาณนั้นเลย คนคนนี้โดดเด่นนะคะ ก็จะเป็นคนไกล นะ เป็นคนไกลนะคะ คงไม่ใช่คนที่อยู่ใกล้คุณนะ ถ้าเป็นคนไทยก็ คนละจังหวัดคนละอำเภอนะคะ หรือเป็นต่างประเทศไปเลยก็ได้คนคนนี้นะคะ แต่เขาเป็นคนที่ดูดีมากนะ มีความเป็นผู้นำ มีความแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็ มั่นใจในตัวเองสูง คุณอาจจะเจอกันผ่านการเดินทางได้ด้วยนะคะ ก็จะมีพลังงานของชาวราศีพิจิก ชาวราศีสิงห์ กรกฎ ธาตุดิน พฤษภกันมังกร ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูขึ้นมา มาทุกธาตุนะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทาง ด้านภาษา คนที่รักความเร็วก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาววันเสาร์ พลังงานของคุณค่อนข้างดีมากเลยนะ ไปในทิศทางที่ดีเลยแหละ ก็ขอให้พลังงานดีๆเนี้ยเกิดขึ้นจริงกับคุณโดยเร็ววันนะคะ รับเอาพลังงานดีๆกลับไปนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังแล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่อยู่เคียงข้างกันเสมอมาค่ะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ